ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้เข้ายื่นคำร้องต่อศาลอาญาเป็นครั้งที่ 3 เพื่อขอถอนประกันตัวนายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ซึ่งเป็นจำเลยร่วมกับ 19 แกนนำและแนวร่วมนปช.ในคดีร่วมกันใช้หรือสนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานก่อการร้ายและเป็นผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายโดยนายธาริตเปิดเผยว่าการยื่นขอประกันตัวนายจตุพรเบื้องต้นได้เตรียมพยานไว้2ปากคือตัวของเขาเองในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีก่อการร้ายและพันตำรวจโทถวัลย์มั่งคั่งนะคะพนักงานสอบสวนคดีก่อการร้ายพร้อมเตรียมหลักฐานการเคลื่อนไหวและคำพูดของนายจตุพรเมื่อวันที่ 9 ถึง 10 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าอาจจะกระทบกระเทือนต่อการสอบสวนและการพิจารณาคดีของศาลรวมทั้งเห็นว่าการกระทำของนายจตุพรส่อไปในทางข่มขู่พนักงานสอบสวนและศาลด้วย ในขณะที่นายจตุพรเองนะคะซึ่งเดินทางมาถึงศาลก่อนนายธาริตประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองค่ะก็ได้ยื่นคัดค้านคำร้องขอเพิกถอนประกันตัว DSI ในทันทีพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขการประกันตัวของศาลโดยเฉพาะการต่อโทรศัพท์ถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งหากเป็นความผิดจริงกรณีพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปพบอดีตนายกรัฐมนตรีก็น่าจะเป็นความผิดด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามการโฟนอินของพันตำรวจโททักษิณในวันที่ 9 มกราคมนั้นไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคดีก่อการร้ายโดยเป็นการโฟนอินเพื่ออวยพรปีใหม่ให้กับคนเสื้อแดงเท่านั้นส่วนการพูดถึงนายธาริตว่าเป็นข้าราชการ 40 ก็เป็นข้อเท็จจริงปกติไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีและการเดินทางมาศาลในวันนี้เพราะเห็นว่าถูกคุกคามเสรีภาพ
ว่าผมเอง มีลักษณะข่มขู่หัวหน้าพนักงานสอบสวน ถามว่าตลอดระยะเวลาหลายเดือนมานี้ใครข่มขู่ใคร ผมทำอะไรก็ไม่ได้ก็เอะอะก็จะต้องยื่นถอนประกันตัว ผมก็มีความรู้สึกเพราะผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมน่ะเงินเดือนมากกว่านายธาริตเสียอีก แต่นายธาริตมาขู่ผมทุกวันเหมือนกับผมเป็นลูกไล่ ผมเป็นสสเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย ได้รับคะแนนเลือกตั้งเนี่ยนะครับ 1,200,000 คะแนนในเขตเลือกตั้งกลุ่มที่6นะครับลำดับ1นายสมัครสุนทรเวชลำดับที่2ร้อยตำรวจดร.เฉลิมลำดับ3นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณลำดับ4ผม ประชาชน 1,200,000 คนเขาเลือกผมมา ผมจะปล่อยให้ข้าราชการ40คนหนึ่ง จะใช้อำนาจโดยมิชอบอย่างไรมาเที่ยวไล่ขู่ผมได้ยังไง และที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมไปขู่นายธาริต แต่นายธาริตไม่มีสิทธิ์อะไรจะมาขู่ผมเลย นายธาริตต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และวันนี้ตัวนายธาริตเองเนี่ยถ้าในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนถือว่าเสร็จหน้าที่ไปแล้ว เพราะคุณได้เอาสำนวนยื่นให้กับพนักงานอัยการ อัยการก็เป็นโจทยื่นต่อศาล ศาลก็ประทับรับฟ้อง ก็เป็นเรื่องระหว่างอัยการกับศาลมันหน้าที่อะไรของคุณ และถามว่าต่อไปนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนถ้าส่งเรื่องอัยการแล้ว และตัวเองก็มีหน้าที่มาติดตามทุกเรื่อง ถามว่ามีคดีไหนบ้าง แต่ทำกับผมเนี่ยถามว่าความรู้สึกวิญญูชนปกติ
ทั้งนี้ระหว่างที่นายธาริตยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอถอนประกันตัวนายจตุพรอยู่นั้น นายจตุพรได้เข้าแถวต่อจากนายธาริตเพื่อยื่นคัดค้านคำร้องของ DSI พร้อมกับสะกิดถามนายธาริตว่าจะต้องถูกถอนประกันตัวอีกสักกี่ครั้ง ซึ่งนายธาริตตอบว่าทำตามหน้าที่ หากนายจตุพรมีหน้าที่อย่างไรก็ทำไป จะยื่นถอนประกันกี่ครั้งก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของนายจตุพรทั้งนี้ศาลมีคำสั่งนัดพร้อมคู่ความเพื่อพิจารณาการถอนประกันตัวและการยื่นคัดค้านในวันที่ 20 มกราคมนี้ในเวลา 10 นาฬิกาค่ะ